อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และการให้กำลังใจกับ Mua Mark ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark จะพาคุณไปเที่ยวห้างแห่งตำนานนั่นก็คือพาต้านะครับหรือที่เราเรียกว่าสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้า หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าวันนี้ทำไม Mua Mark ไม่พาไปเที่ยวไกลก็เพราะวันนี้ Mua Mark จะพาคุณไปดูคิงคองหรือก็คือกอริลลาลิงยักษ์ในตำนานนั่นเองซึ่งมีตัวสุดท้ายตอนนี้นะครับในประเทศไทยเท่านั้นและไม่ไกลกับเรามากเลยนะครับนั่นก็คือปิ่นเกล้า วันนี้ Mua Mark ขอพาทุกคนมาพบนะครับและรีวิวในแบบฉบับเรียกว่ารีวิวจากตำนานกันเลยดีกว่านะครับว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ย Mua Mark เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสวนสัตว์พาต้าแห่งนี้นะครับถือเป็น ห้างที่มีการดูแลนะครับสัตว์ได้ดีที่สุดที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ Mua Mark กำลังเดินทางขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะครับเพื่อไปสู่ชั้นบนสุดนะครับ เอาละครับเราขึ้นไปกันเลยใครเปิดลิฟต์มาเห็น Mua Mark ไม่คงจะตกใจนะอาจจะหัวใจวายได้เลยนะครับนึกว่าเรามาปล้นนะตอนนี้ Mua Mark กำลังอยู่ในอ่างน้ำยาแช่ฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่ารองเท้าก่อนเหยียบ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 โอเคครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับสัมผัสบรรยากาศในวัยเยาว์นะครับเพราะในสมัยก่อน Mua Mark มาที่นี่ก็คือมาไลฟ์คาราโอเกะนะครับแผ่นคาราโอเกะเอาไว้ร้องเพลงที่บ้านเท่านั้นนะฮะตามคำสั่งคุณพ่อแต่ตอนนี้ Mua Mark มาตามความตั้งใจตัวเองนะครับนั่นคือโซนนี้แหละ Mua Mark ชอบมากเอาละครับไปดูกันเลยโซนนี้ครับนี่ เขาเรียกว่าเป็นโซนนี้เป็นโซน2ชั้นนะครับก็คือเป็นโซนโล่งแจ้งด้านบนนะครับเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆแล้วก็โซนด้านล่างชั้น6นะครับจะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับแดนลับแลนะครับหรือมืดมิดนะครับเป็นสัตว์กลางคืนเอาละครับตอนนี้เรามาดูข้างบนก่อนเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเลี้ยงสัตว์ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีสิ่งสกปรกสักเท่าไหร่และตอนนี้ Mua Mark กำลังต้องการซื้ออาหารเพื่อเลี้ยงน้องๆนะครับ ที่นี่นะครับห้ามเอาอาหารจากด้านนอกเข้ามานะครับเพราะว่าอาจจะไม่ถูกสุขลักษณะได้นะครับดังนั้นที่นี่เนี่ยจะมีการจัดเตรียมอาหารไว้ให้นะครับและหลายๆคนที่มากันเป็นครอบครัวอยากให้น้องๆหนูๆนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันก็จะมาเจอสัตว์ตัวจริงกันที่นี่นะครับแล้วก็ใกล้ชิดกับมันได้มากที่สุดไปพร้อมกับการรักษาความสะอาดที่ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับโอ้กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆนะนี่ผักบุ้งกินเข้าไปเยอะๆเรามาเริ่มจากข้อมูลแรกของสวนสัตว์พาต้ากันเลยดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่สวนสัตว์พาต้านะครับบริหารด้วยคุณคณิตนะครับซึ่งถือเป็นผู้บริหารคนหนึ่งนะครับที่สามารถประสบความสำเร็จด้านธุรกิจได้แล้วก็อยากตอบแทนสู่สังคมกลับคืนไปนะครับเราจึงมีห้างห้างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมาในปี 2525 นะครับเป็นการเปิดห้างนะครับที่ชื่อพาต้าปิ่นเกล้านะครับชูมิติใหม่หลายๆคนอาจไม่รู้นะครับแต่ห้างที่นี่คือมีลิฟต์แก้วตัวแรกของประเทศไทยนะครับมีจุดชมวิวนะครับแล้วก็น้ำพุสายรุ้งนะครับที่มีการดูงานจากทางสิงคโปร์มาและแน่นอน Mua Mark กำลังคุยกับน้องนกอยู่เอ้ยน้องนกมาถ่ายรูปกับ Mua Mark มาอย่าดีกว่าเดี๋ยวมันจิกโก เอาละครับตอนนี้ Mua Mark นะครับจะพาทุกคนนะครับเดินชมนะครับสวนสัตว์นะครับในลานกว้างที่เป็นชั้น7นะครับให้ทั่วๆกันนะครับ Mua Mark ซื้ออาหารกับคนขายในพาต้านะครับซึ่งคนขายบอกว่าให้ได้ทุกตัวแต่ดูท่าทางแล้วให้แล้วนะครับใช่มันให้ได้ทุกตัวจริงแต่มันไม่เอาเนี่ยนะครับคือประเด็นแล้วยังไงครับถั่วฝักยาวนี่ผมต้องกินเองหรือเปล่าเอ้ยเอาหยิบมาสิหรือจะเอาผักบุ้ง อ่ะผักบุ้งครับโอเคไม่เอาอีกโอ้ Mua Mark ก็ลืมไปนะครับว่าตอนที่เราซื้อตัวของเนี่ยทำไมเราไม่ซื้อกล้วยหวีมาวะนะเราซื้อถั่วกับซื้อผักบุ้งมาทำไมอะไรมันดลใจให้เราคิดว่าลิงมันจะกินวะเนี่ยดูสิฝั่งตรงข้ามแม่งซื้อกล้วยหมดเป็นลูกหมดเป็นลูกหมดเป็นหวีของ Mua Mark แม่งไม่มีโหลดเลยยังเหลือเท่าเดิมเลยเดินมาประมาณ10กรงแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการแจกอะไรให้ใครกินเลยเนี่ยผักบุ้งทุกอย่างยังเหลือเหมือนเดิม ไม่แค้วเดินเสร็จไม่มีใครกินงานนี้กูต้องกินเองละ อ่ะไม่กินก็ไม่กินไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ในตะกร้า Mua Mark ก็ยังมีแครอทอะไรบ้างนะครับเอาละครับ มาดูในเรื่องของตัวสัตว์แปลกๆนะครับจากหลายๆกรงเนี่ยก็เราสามารถที่จะตัวนี้นะครับมีหยิบตัวอะไรวะนั่นจระเข้เหรอนั่นน่ะ โอ้ มีลิงอุลังอุตังที่ไหนเล่นจระเข้หนีบแล้วเหวี่ยงด้วยใช้ปากคาบ นี่ถ้าเป็นตุ๊กแกนี่คนที่กรี๊ดนะไม่ใช่ทางนู้นนะครับเป็นทางนี้ ใจหยิบแม่งยังลีลานะอ๋อเอากล้วยอ๋อ คุณรู้ไหมว่าอาหารชุดนี้ที่ Mua Mark ซื้อเนี่ยอุตส่าห์ซื้อได้ให้ความรู้สึกที่เป็นอะไรอะใจรักเลยนะแต่ไม่มีใครหยิบเลยว่ะเอาไหมเอาถั่วไหม เอาถั่วไหมคุณ นี่สิรักกันจริงเอาถั่ว กินไหมเล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามันกินไหม กินดิกินเข้าไปกิน นี่เนี่ยแหละครับลิงที่ฉลาดมันต้องอย่างนี้นะเนี่ยกินถั่ว เกือบเป็นหมันแล้วไหมครับ Mua Mark ซื้อถั่วมาเยอะด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่กรงถัดไปนะครับ นี่กรงตัวนี้นะครับ นี่ดูท่าทางเหมือนกับเขาอยู่มานานนะครับเพราะว่าเขาเป็นลิงที่ขนสีเทาเลยสงสัยจะแก่แล้วนะครับอะไร เอาถั่วเหน็บไว้ด้านข้างอ๋อเอาใหม่โอ้ เนี่ยครับเหมาะแล้วนะครับที่เขาเรียกว่า ลิงที่อยู่มานานนะครับ แหมประสบการณ์ล้นเหลือเลยประสบการณ์ล้นเหลือนะครับแอบเอาถั่วเก็บไว้2อันแล้วนะครับ ไม่แบ่งใครด้วยนะครับและนี่ก็คือเป็นลิงอีกตัวนะครับที่น่ารักมากๆนะครับลิงหน้าขาว เอาถั่วไหม หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเขาเขียนว่าห้ามให้อาหารสัตว์นะครับแต่อันนี้คือหมายถึงอาหารข้างนอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารที่อยู่จากทางนี้เราจะสามารถหยิบให้ได้นะครับ ไม่ใช่เราแอบหยิบมาปุ๊บแหมพกมาแล้วก็ให้เดี๋ยว Mua Mark จะพาทุกคนไปดูคิงคองไฮไลท์ของที่นี่นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย Mua Mark ขอจัดการไอ้ถั่วที่เต็มมือของ Mua Mark ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินพาชมอีกรอบหนึ่งนะครับเอารีบๆแหนกอ๋อนี่หน่วยกำจัดวัชพืชนะครับนี่ Mua Mark ชอบมากเลยคือเป็นอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้กินหมดทุกอย่างนะครับไอ้แพะพวกเนี้ย และนี่ก็คือหงอคงของเรานะครับ เป็นลิงเผือกนะครับสีขาวนะครับแต่แน่นอนครับตุ้มคุณใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นะครับดูท่าทางหนักน่าดูนะครับถ้าปีนบ่อยๆเนี่ยมีการห้อยได้เลยนะครับเนี่ย เอาละครับก็ถือว่าน้องๆน่ารักนะครับแล้วก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าการดูแลที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่อย่าฉี่รดหน้ากูนะเดี๋ยวกูกลัวนะครับเห็นไหมน้องๆน่ารักนะครับมีหลายจุดเลยที่เวลาเราพาลูกเด็กเด็กแดงนะครับเดินทางมาปุ๊บเราจะได้เห็นพฤติกรรมของตัวศึกษาพฤติกรรมของตัวลิงต่างๆนะครับหรือว่าสัตว์ในประเภทต่างๆซึ่งก็มีหลากหลายตัวเหมือนกันนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็แน่นอนครับทุกตัวฉลาดมากๆนะครับมั่วมาร์กลองไปเล่นกับมันดูแล้ว พอใส่หน้ากากแล้วลองเล่นกับเขาดูนะครับดูนะครับว่ามั่วมาร์ก จะสื่อสารกับเขาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเกาหน้าอกบิดหัวนมนะครับให้มันดูนะครับ แล้วก็เกาหัวให้มันดูด้วยนะครับเป็นการสื่อสารประเภทนึงนะครับบ่งบอกว่าเราเป็นมิตร หน้าตาแล้วคล้ายๆกัน อ๋อ รู้สึกว่าทางนู้นจะโกรธมากกว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องเอาอย่างนี้เราห่างๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยวอันตรายไปดูกันที่กรงอื่นกันดีกว่าครับ สวนสัตว์ที่นี่นะครับมีความกว้างพอสมควรนะครับที่จะทำให้ตัวของมั่วมาร์กนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยใช้เวลาได้มากถึงประมาณเกือบ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแค่อันนี้แค่ชั้นบนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการให้อาหารสัตว์แล้วก็มีการได้ทำการศึกษาหรือดูเขาจริงๆเนี่ยนี่ครับนี่ใช่เลยนะครับนี่แหละภาพในฝันคิงคองแนวที่มั่วมาร์กอยากจะเจอไปดูกันเลยตัวจริงโอ้โหนอนแม่งเหมือนคนเลยสบายจัดนะครับลิงตัวนี้นะครับหรือก็คือคิงคองหรือกอริลลาตัวนี้มีชื่อนะครับชื่อน้องบัวน้อยนะครับหน้าตาเหมือนคนรู้จักยังไงไม่รู้นะครับเหมือนคนแก่สายตาสั้นทำการขยิบตาเหมือนมองเราไม่ชัดนะครับ มั่วมาร์กบอกเลยว่าคล้ายๆคนมากเลยถ้าตอนนั้นที่มั่วมาร์กเป็นเด็กเนี่ยแล้วมาเจอเขาเนี่ยตอนนั้นเขาอายุยังน้อยมากนะครับและแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับนี่คือกอริลลาตัวสุดท้ายนะครับที่จะอยู่ในเมืองไทยนะครับนับตั้งแต่ที่ประเทศไทยนะครับมีแต่ก่อนหน้านี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนก่อนหน้านี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีการลักลอบค้าสัตว์เหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามันก็เกิดปัญหาอะไรมากมายนะครับซึ่งแน่นอนว่าสวนสัตว์พาต้าก็มีการดูแลน้องสัตว์ต่างๆเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับด้วยการดูแลที่ดีที่สุดจนกระทั่งสุดท้ายนะครับมันมีเรื่องสัญญาในเรื่องของการห้ามค้าขายสัตว์แล้วก็ห้ามนำคิงคองเข้ามานะครับแน่นอนครับนั่นก็หมายความว่าคิงคองตัวนี้คือคิงคองตัวสุดท้ายที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าน้องบัวน้อยเองเนี่ยก็ใกล้จะ <coughs> อายุมากขึ้นเข้าทุกวันทุกวันแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาดูเนี่ยมาน้องแล้วมาเยี่ยมน้องบัวน้อยกันหน่อยนะครับ ความสนุกของตัวสวนสัตว์พาต้านะครับไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับที่เป็นชั้นที่6นะครับทั้งชั้นเลยนะครับเป็นสวนสัตว์ที่ เขาเรียกว่าใช้เวลาในยามค่ำคืนซะมากกว่านะครับเพราะงั้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นโซนที่บอกตรงๆว่าการถ่ายนี่ค่อนข้างยากมากนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยค่อนข้างไม่พอในขณะเดียวกันถ้าเปิดไฟสูงเกินไปเนี่ยก็น้องสัตว์ก็อาจจะมีการตื่นกลัวหรือว่าค่อนข้างไม่สงบได้นะครับโมมาร์กก็เลยขอเป็นสงวนไว้นะครับแต่ก็ต้องบอกตรงว่า อันนี้คุณเล่นอะไรครับเนี่ยคุณเล่นขี้เหรอครับโอ้คุณพระ ลิงเล่นขี้โอ้ยอย่าอันตรายมากนะครับถ้าเห็นเล่นขี้อย่างนี้ Mua Mark ไม่ขอเข้าใกล้นะครับ ก็เป็นนี่ลิงฉลาดนะครับกระโดดไปนอนเปลด้วยนะครับก็ถือมีความคุ้นเคยนะครับแล้วก็น่ารักแล้วก็มีน้องเม่นด้วยนะครับอ๋อลืมบอกไปอย่างที่บอกครับว่าชั้น6ห้ามใช้แฟลชห้ามใช้อะไรเพราะงั้น Mua Mark จึงเป็นลักษณะของอยากให้ทุกคนเนี่ย เก็บประสบการณ์ครึ่งหนึ่งจาก Mua Mark นะครับที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอยากแนะนำนะครับสละเวลาเล็กๆน้อยๆมาลองเยี่ยมน้องบัวน้อยนะครับแล้วก็มาดูน้องสัตว์ต่างๆมากมายนะครับเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่ฟินในยามที่เรารู้สึกถึงวันที่เราเป็นเด็กนะครับผม น้องๆทุกตัวน่ารักทั้งหมดเลยนะครับรอให้เราเนี่ยได้มีโอกาสมาดูในการ ใช้ชีวิตของน้องๆนะครับแล้วก็นี่เลยโลกสัตว์กลางคืนนะครับถ่ายได้แค่นี้นะครับเพราะว่าใช้แฟลชไม่ได้นะครับจึงต้องเป็นลักษณะการใช้ กล้องนะครับที่เป็นการถ่ายกลางคืนได้เท่านั้นนะครับแต่เนื่องจากไม่สามารถเป็นวิดีโอได้นะครับก็ต้องขอประทานอภัยทุกๆคนด้วยนะครับเห็นไหมครับน้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยอย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับมีเวลาว่างนะครับแวะมาหาน้องๆนะครับทุกตัวที่สวนสัตว์พาต้าแห่งนี้นะครับหรือในนามห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับซึ่งอยู่ในเส้นของตัวปิ่นเกล้านะครับเข้ามาง่ายๆนะครับไม่ไกลมากเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับให้กำลังใจสองสัตว์ต่างๆด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับสวัสดีครับ